ครับก็สวัสดี FC soonthornchai นะครับในเช้าของวันนี้ก็พามาชมหนึ่งไม้มงคลนะครับ ใบเขียวเข้มเป็นมันปลายแหลมแบบนี้ความยาวของใบก็ประมาณ1ฟุต หรือฟุตครึ่งนะครับ ก็เป็นไม้มงคลตระกูล กาบหอยแครงนะครับ เนี่ย สำหรับชื่อที่เป็นมงคลนามของเขาก็คือ กระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะครับทำไมถึงได้ชื่อนี้มาวันนี้อยากจะนำเสนอเพราะว่า ได้เจอดอกของเขานะครับ เนี่ยหลังจากปลูกเลี้ยงเกือบจะประมาณ1ปีตรงนี้นะ เนี่ยพามาชมลักษณะดอกของเขาเนี่ยครับ ที่เป็น ลักษณะคล้ายกับกระเป๋านะครับแล้วก็ ภายในก็จะมีดอกอยู่ 2-3 ดอกนะครับ กลีบดอกสีขาวมีเกสรออกสีเหลือง แบบนี้นะครับ กลีบดอกเขาก็จะเป็นสีเขียวนะครับ คล้ายๆรูปถ้วยหรือ ในสมัยก่อนเรียกว่าเป็น เงินเบี้ยโบราณนะครับลักษณะคล้ายแบบนั้นนะเนี่ยอยู่ตามใต้ซอกใบนะครับผม เนี่ยอยู่บนก้านใบนะครับ ตามซอกใบตรงนี้ เรียงสลับแบบนี้ครับ เนี่ย อีกหนึ่งไม้มงคลเรียกทรัพย์ที่น่า อนุรักษ์สะสมแล้วก็ หายากในปัจจุบันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม้ตระกูลกาบหอยแครงเนี่ยก็มีเยอะนะฮะอย่าง หัวใจสีม่วงอย่างนี้นะครับ ที่มี พื้นใบเป็นสีม่วงเนี่ยก็จะพบเจอได้อยู่ทั่วๆไปแต่นี่ก็ถือว่าเป็น กาบหอยแครงชนิดใบใหญ่นะครับเนี่ย นิยมปลูกเลี้ยงเพื่อให้เกิดสิริมงคลโดยเฉพาะ ร้านค้า ร้านขายต่างๆนะครับจะนิยมนะ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าจะช่วยดึงดูดลูกค้า ช่วย ด้านเสน่ห์เมตตานะครับ ให้กิจการร้านค้านั้น เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นไม้ด้านปกป้องคุ้มครอง และที่สำคัญก็เป็นไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีสรรพคุณทางยานะครับ ไม้มงคลต่างๆเนี่ยหลายๆสายพันธุ์ก็จะมีสรรพคุณนอกเหนือจาก ความเป็นสิริมงคลหรือว่า เป็นไม้ประดับสวยงามแล้วก็ยังเป็นสมุนไพรเนี่ยครับนี่คือความ น่าสนใจของ บรรดาไม้มงคลหรือว่าไม้ประดับต่างๆนะถ้าลองศึกษาแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าอนุรักษ์สะสมนี่คือ เจตนาแรกๆของผมที่ได้มานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ไม้ประดับไม้มงคลนะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ ประเทศไทยถือว่าโชคดีครับมีไม้พืช สมุนไพรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นการ รีวิวเพื่อแบ่งปันความรู้นะ พามาชมลักษณะกันนะครับบางท่านอาจจะเคยปลูกเลี้ยงหรือว่าเคยเห็นลำต้นแต่ว่าดอกเขาเป็นยังไงวันนี้ผมถือว่า ครบแล้วนะครับเพราะว่า ในคลิปที่แล้วก็เป็นเรื่องของ กลีบดอกซึ่งยังไม่โชว์ดอกแต่ในคลิปนี้มีดอกให้ชมแล้วนะฮะ นี่ กลีบดอกอยู่ภายในสีขาวบริสุทธิ์แบบนี้ไม่มีกลิ่นนะครับลอง สำรวจเรื่องของกลิ่นของเขาแล้วไม่มีกลิ่นนะครับ เนี่ย ไม้มงคลนาม ที่มีชื่อว่ากระเป๋าเงินกระเป๋าทองครับ เดี๋ยวพามาชมรอบๆตรงนี้ นี่ครับ เขาจะมีดอกรอบๆเนี่ย สำหรับบริเวณที่ปลูกเลี้ยงก็เป็นบริเวณร่มรำไรต้องมีแสงแดดด้วยนะครับถ้าร่มเกินไปเขาก็จะโตช้าดินก็เป็นดินร่วนทั่วไป ปุ๋ยคอกได้ หรือว่า เขาเรียก ดินที่เป็นส่วนผสมของ อินทรีย์วัตถุสูง สำคัญก็คือ ดินต้องโปร่งแล้วก็ระบายน้ำดีนะครับ เนี่ยชอบอยู่บริเวณร่มรำไรมากกว่านะครับผม แสงประมาณ 50-60% ได้นะฮะ ครับผมต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ